ช็อกวงการบันเทิงต่างประเทศ จูเลียนแซนไดดาราชื่อดังยืนยันเสียชีวิตหลังหายไป ห้า เดือน ก่อนนักปีนเขาพบร่างมนุษย์ แฟนคลับใจหายยืนยันดาราดังเสียชีวิตหลังหายไป ห้า เดือนก่อนพบร่างบนเทือกเขา ยืนยันดาราชื่อดังเสียชีวิตหลังหายไป ห้า เดือนหลังพบร่างปริศนาบนเทือกเขา จากที่หลายคนเป็นกังวลว่าจูเลียนริชาร์ดมอลลี่แซนไดจูเลียนริชาร์ดมอลลี่แซนหรือจูเลียนแซนไดจูเลียนแซนนักแสดงชาวอังกฤษดาราชาวอังกฤษวัย หกสิบห้า ปีได้ขาดการติดต่อและหายตัวไปตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ สิบเก้า นาฬิกา ในบริเวณแอ่งบานดีโบล บอนดีโบ บนเทือกเขาซานเกเบรียลในรัฐแคลิฟอร์เนีย ท่ามกลางสภาพอากาศเลวร้าย หลังจากที่ทีมค้นหาได้ติดตามหาตัวเขาตลอด ห้า เดือนที่ผ่านมากระทั่งไม่นานมานี้มีรายงานว่า นักปีนเขาพบร่างผู้เสียชีวิตบริเวณใกล้เคียงกับที่จูเลียนแซนหายตัวไป จึงมีการส่งร่างทำการชันสูตรก่อนยืนยันผลออกมาว่าเป็นจูเลียนแซนได นักแสดงเจ้าบทบาทคนดังที่หายตัวไปเมื่อเกือบครึ่งปีรายนี้จริงๆ ตามรายงานระบุว่าเมื่อวันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมามีการพบศพหนึ่งบริเวณภูเขาละบานดี เอ็ม ที บอนดี้ และล่าสุดเจ้าหน้าที่ยืนยันแล้วว่า เป็นศพของจูเลียนแซนจริงๆ นับเป็นความสูญเสียของวงการบันเทิงต่างชาติที่ไม่มีใครอยากให้เกิด ด้านสำนักงานนายอำเภอซานเบอร์นาร์ดิโนกล่าวในแถลงการเมื่อวานนี้ว่า กระบวนการระบุตัวตนศพเสร็จสิ้นแล้ว และได้รับการยืนยันว่าศพดังกล่าวเป็นร่างของจูเลียนแซน วัย หกสิบห้า ปี ซึ่งที่ผ่านมาสำนักงานนายอำเภอเทศมณฑลซานเบอร์นาร์ดิโนได้ประสานงานการค้นหาแซนสมาโดยตลอด ดแต่สภาพอากาศที่เลวร้ายเป็นอุปสรรคต่อหน่วยกู้ภัยทำให้ในแต่ละวันไม่สามารถค้นหาในพื้นที่เป็นเวลานานได้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วสำนักงานนายอำเภอกล่าวว่าพวกเขากำลังลดระดับการค้นหาลง หลังจากความพยายามครั้งล่าสุดซึ่งมีผู้เข้าร่วมค้นหามากกว่า แปดสิบ คนในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนไม่ประสบความสำเร็จ จนกระทั่งพบศพมนุษย์ในบริเวณที่พวกเขาค้นหาแซน ขณะเดียวกัน ครอบครัวของแซนสบอกว่า เรายังคงจดจำจูเลียนไว้ในใจด้วยความทรงจำที่สดใสเกี่ยวกับเขาในฐานะพ่อที่ยอดเยี่ยม สามีนักสำรวจ ผู้รักโลกธรรมชาติและศิลปะและในฐานะนักแสดงที่คอยสร้างสรรค์ผลงานออกมา ทั้งนี้พี่ชายของเขาบอกว่าแซนสรักการปีนเขามาก ตอนอยู่ที่ แอล เอ ภูเขาบานดีเป็นสถานที่โปรดของเขา เขาไปที่นั่นบ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ จุดจุดจุด จูเลียนชอบพูดว่า ผมไม่เคยมีวันหยุดแต่ผมพักบ้างเป็นครั้งคราว ตอนนี้เขากำลังพักผ่อนอยู่ในที่ที่เขาชื่นชอบอย่างยิ่ง นอกจากนี้แซนปรากฏตัวในภาพยนตร์และรายการทีวีมากมายในช่วงอาชีพของเขา ซึ่งผลงานภาพยนตร์ของเขารวมถึงภาพยนตร์เรื่อง Arachnophobia และ Leaving Las Vegas เขายังปรากฏตัวในรายการทีวีเช่น Smallville ซีรีส์โทรทัศน์ของ Netflix เรื่อง What If และละครที่นำแสดงโดยปีเตอร์คาปาลดีเรื่อง Benediction อย่างไรก็ตามในปัจจุบันจูเลียนแซนอายุ หกสิบห้า ปีมีผลงานชื่อดังจำนวนมากเช่นภาพยนตร์ A Room with a View หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า Warlock หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบเก้า Arachnophobia หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ The Phantom of the Opera หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แต่ถ้าแฟนชาวไทยอาจจะคุ้นหน้าเขาในบทบาทของ Snakehead ตัวร้ายในหนังเรื่องฟัดอมตะหรือ The Medallion อีกทั้งในส่วนของทีวีซีรีส์ก็เช่น Smallville สองพันเก้าถึงสองพันสิบ Gotham สองพันสิบห้า What If สองพันสิบเก้า และอื่นๆ